เป็นกระจกแบบอะคูสติกแล้วนะ แล้วก็มีระบบ wireless charge มาให้แล้ว ตัวนี้เขาเคลมว่าไกลกว่าเดิมถึง 2 เท่า slope น้อยปุ๊บ คนที่ตัวใหญ่นั่งข้างหลังหัวจะชน อันนี้ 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 คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เรารีวิวรถนะครับ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครับชุดเราจะแปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้เรียกว่า on tour นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าคลิปนี้จะมาเพื่อสนองตัณหาตัวเองนะครับว่าตัวนี้หน้าตามันสวยขนาดไหนเป็นแบบอย่างที่เขาล่ำลือกันไว้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า All New Camry นะครับปี 2024 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดจาก Toyota เลยนะครับสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นะครับ สีนี้และเป็นสีพิเศษอีกนะ สีนี้เรียกว่าสี Precious Metal นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถรุ่นนี้นะครับ มีออปชันอะไรที่ดีนะครับผม มีอะไรที่เราไม่ชอบกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวจากตัวเราเองว่าส่วนไหนที่ชอบ ส่วนไหนที่ไม่ชอบ ส่วนไหนที่ควรให้ ส่วนไหนที่ไม่ควรให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเรามาดูในส่วนของกระจังหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะครับผม กระจังหน้าของรถคันนี้ครับอยากให้ดูอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Full LED แล้วนะครับ เรียกว่าสว่างสดใสมาก แล้วนอกจากเป็น Full LED แล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็น LED แบบ 2 ขีดนะ เรียกว่าไอ้ LED 2 ขีดเนี่ยหลังๆที่เห็นมาเนี่ยเหมือนจะเป็น signature ของทาง Toyota เขาแล้วนะว่ารุ่นใหม่ๆจะเป็น LED 2 ขีดแบบนี้ ง่ายๆ เราย้อนกลับไปดูตัว Prius ที่เป็นตัวนำเข้ามา ตัวนั้นก็จะเป็นไฟ LED คล้ายๆแบบนี้นะ 2 ขีด เรียกว่าเป็น signature ใหม่ของทาง Toyota เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Smart ตัว Premium Premium Luxury จะได้ไฟหน้าแบบนี้มาจากโรงงานเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะให้เซ็นเซอร์รอบคันมาทั้งหมด 8 จุด ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์มากถึง 4 จุดแล้วนะ นี่จะมีด้านข้างนี้ 1 ด้านกลางอีก 2 1 1 2 3 และด้านนี้เป็น 4 จุดทั้งหมดนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้า กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าตัวพรีเมียม จะมีข้อแตกต่างกับตัว Premium Luxury ซึ่งเป็นตัวท็อปก็คือถ้าเกิดตัว Premium Luxury ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ถ้าเป็น Premium Luxury จะเป็นสีดำ metallic gloss แต่ไม่ถึงกับดำนะจะออกเทาๆนิดนึงและอีกจุดหนึ่งตัวนี้นะที่จะมีเรียกว่าเหมือนกับตัวท็อปเลยตัว Premium Luxury ก็คือในส่วนของตัวนี้เซนเซอร์ตัวนี้เรียกว่าระบบ TSS นะหรือ Toyota Safety Sense นะครับ ตัวนี้เขาเคลมว่าไกลกว่าเดิมถึง 2 เท่านะเมื่อเทียบกับ Camry ตัวเก่า เพราะฉะนั้นพอมันไกลกว่าเดิม 2 เท่าเนี่ยระยะปลอดภัยของรถนะครับเวลารถจะเกิดอุบัติเหตุ หรือระยะเบรกของรถเนี่ยก็จะไกลมากขึ้นเพราะว่ารถมันอ่านได้ไกลขึ้นความฉลาดมันก็มากขึ้นปลอดภัยขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะก็คือตัวในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจัง ที่เป็นเจาะช่องลมแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นช่องลมจริงนะ จะทะลุออกมาตรงนี้ ในส่วนของตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic ครับ แล้วก็ยังดูเท่อีกด้วยบอกเลย มาดูในส่วนของล้อกันบ้าง ล้อตัวนี้ตัวพรีเมียมนะ จะได้ล้อเหมือนตัวท็อปเลยนะ เป็นขอบ 18 นะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone Turanza T005A นะ ซึ่งตัวนี้เป็นยางที่นุ่มเงียบที่สุดของ Bridgestone แล้วนะ เรียกว่าให้ยางมายางดีเลยอะยางตัวท็อปเลยอะสมค่าสมราคาเขานะ ต่อมาครับ เป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็น 2.5 นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับผม มีเกียร์เป็นเกียร์ eCVT นะครับผมอยู่คู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นระบบสถาปัตยกรรมใหม่แล้วนะ เป็นสถาปัตยกรรม 600 โวลต์นะ ไม่ใช่ 400 แล้วนะ ตัวนี้เป็น 600 โวลต์แล้ว แล้วก็อันนี้พิเศษนิดนึง คือ Toyota รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีตัวตัดไฟอยู่ตรงนี้ สมมติรถเกิดอุบัติเหตุนี่เราตัดไฟตรงนี้ได้เลย นะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากเคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แรงม้าสูงสุดของเจ้ารุ่นนี้นะครับเคลมโดย Toyota เขาบอกว่าทำได้อยู่ที่ 227 แรงม้านะครับ รวมกันระหว่างเครื่องกับมอเตอร์นะครับ แล้วก็เจ้ารถคันนี้นะครับผมเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่แล้วที่เป็นลิเธียมนะครับอ๋อตัวนี้รองรับเบนซิน E20 แล้วเนาะจะบอกว่าทำไมเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เพราะว่าในราคาตัวนี้มันเป็นหยวดตัวกลางเนาะแล้วก็เรียกว่าล้อก็ให้เหมือนตัวท็อป สิ่งที่แตกต่างจากตัวท็อปที่เขาแตกต่างกันคือกระจังหน้า จะมีจุดแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย เช่นปรับเบาะหลังเนี่ยปรับไม่ได้ ถ้าเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปสุด Premium Luxury เบาะหลังสามารถปรับเอนได้นะ โอเค แต่ถ้าเกิดจะเน้นใช้งานอ่ะแล้วก็ออปชั่นครบๆอ่ะเรียกว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ได้ล้อใหญ่เรียกว่าไม่ต้องแต่งเลยตัวนี้พร้อมใช้เลยด้านข้างกระจกมองข้างนะครับให้มาเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะแล้วก็มีกล้อง 360 องศาติดมาให้แล้วกับกระจกมองข้างตัวนี้นะนอกจากนั้นยังมีระบบช่วยในการ blind spot นะแล้วก็ระบบช่วยในการเปิดประตูระบบ safety ของเขานะมือจับประตูนะจะเป็นระบบแบบ Smart Entry นะก็จะมีเซ็นเซอร์ความเว้าของด้านตัวเส้นตัวนี้บอกเลยว่าลงตัวนะเส้นลากมาตั้งแต่กระจังหน้าลากไปถึงหลังเนี่ยทำให้รถดูมีความสปอร์ตนะครับเมื่อมองจากด้านข้างมากขึ้น แล้วก็รวมถึงเส้นคาดเส้นที่2นะก็มีการโป่งขึ้นคมขึ้นลากขึ้นสวยงามแบบชัดเจนนะอันเนี้ยมันแสดงให้ถึงว่ารถคันนี้จะดีไซน์ DNA มาให้ออกแนวสปอร์ตให้มีความวัยรุ่นมากขึ้นมากกว่า Camry ตัวเก่านะผมเป็นหนึ่งในคนที่ยังอายุไม่เยอะแล้วก็เรียกว่าเป็น young gen อีกอันหนึ่งก็มองว่ารถตัวนี้ให้ความสวยงามให้ความสปอร์ตที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆลูกค้ารุ่นใหม่ๆได้ชัดเจนครับเรามาดูของด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังตัวนี้ให้เป็นไฟ Full LED มาเหมือนกับด้านหน้าหมดแล้วนะ แล้วก็ไฟเป็น 2 ขีดแบบนี้นะ เรียกว่าจะเป็น signature ของ Toyota รุ่นใหม่ๆก็ได้สำหรับไฟ 2 ขีดแบบนี้นะครับ เป็นระบบ Full LED นะ แล้วก็ฝากระโปรงหลังมันจะทำเหมือนเป็นเหมือน ducktail ตูดเป็ดขึ้นมานิดนึงนะ โค้งรับกับตัวของบั้นท้ายนะ ให้ความสวยงาม แล้วก็มีโลโก้ Camry ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังให้มองเห็นแต่ไกลเลยว่า Camry เว้ย อ่ะด้านหลังนะครับก็จะให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังเพราะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมก็จะมีกล้องรอบคัน 360 ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านล่าง 1 2 3 4 ตัวรวมหน้าหลังทั้งหมด 8 จุดนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้สัญลักษณ์ที่เขียนว่า HEV นะครับบ่งบอกว่าเป็นรถไฮบริดระบบ HEV นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะติสำหรับเจ้า Camry รุ่นนี้นะก็คือจะไม่มีเซ็นเซอร์เตะ แล้วฝากระโปรงเปิดหรือ kick sensor นั่นเองนะไม่มีให้ทุกรุ่นนะรุ่นท็อปก็ไม่มีนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้เนี่ยโตโยต้าเขามีออปชันสามารถติดตั้งเพิ่มได้ราคาประมาณ 7-8,000 บาทในการเพิ่ม kick sensor เตะขึ้นมานะอันนี้จริงๆแล้วขอติเลยบอกโตโยต้าควรจะต้องให้นะลดราคาล้านกว่าตอนนี้ถ้าเป็นค่ายจีนเขาให้มาหมดแล้วนะฟังแล้วถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้หรือใครดูคลิปนี้แล้ว บอกไปหน่อยเพิ่มเซ็นเซอร์นี้ให้ลูกค้านิดนึงนะลูกไอเซ็นเซอร์นี้มันมีความจำเป็นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าคนกลุ่มเนี้ย ขับรถล้านกว่าบาทเนี่ยบางทีเขาไม่ใช่รถคันแรกแล้วเขาอาจจะเริ่มมีครอบครัวแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์เตะเวลาเขาอุ้มลูกเวลาเขาอุ้มของถือของเนี่ยมันจำเป็นมากๆนะควรจะต้องให้นะนี่ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้ครับเราอยู่ภายรถ All New Camry 2024 กันแล้วนะครับผมเรามาดูภายในกันก่อนนะครับวัสดุที่เขาให้มานะคอนโซลนะครับจะเป็นหนังเทียมนะแล้วก็วัสดุหนังเทียมบุนิ่มข้างใน ให้ความรู้สึกพรีเมียม luxury แต่ยังมีบางจุดเนี่ยที่ยังเป็นพลาสติกอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ควรเป็นพลาสติกนี่เป็นพลาสติกให้มาเห็นปะ จริงๆควรจะเป็นบุหนังให้หมดเลยแต่นี่เป็นพลาสติกให้มานะครับก็เข้าใจได้บางจุดแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ภายในทั้งหมดเนี่ยเป็นบุหนังนิ่มๆแบบนี้ให้หมดเลยนะครับจะได้ดูเป็นรถ luxury จริงๆเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวสุดของ Toyota แล้วอะเป็นตัว luxury ที่สุดแล้วก็อันนี้ขอติงนิดนึงในส่วนของจอตัวนี้จอให้มาสวยงามนะตัวนี้ให้เป็นจอสัมผัสขนาด 12.3 นะมาพร้อม Android Auto นะทุกอย่างระบบเรียกว่าระบบเครื่องเสียงจัดเต็มนะตัวนี้มาพร้อมกับลำโพง 6 จุดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นตัว Premium Luxury เนี่ยคุณจะได้เป็น JBL 9 จุด แต่รุ่นนี้ได้ 6 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรวัดตรงหน้าจอตัวนี้ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะได้เหมือนตัวท็อปแล้วแต่ตัวท็อปจะมี Heads Up Display นะแตกต่างกันขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับไฮไลท์รุ่นนี้นะครับก็คือเจ้าตัวกระจกด้านหน้ากระจกด้านหน้ารุ่นนี้เป็นกระจกแบบอะคูสติกแล้วนะกระจก acoustic glass คืออะไรมันเล่นดนตรีได้ถึงโป๊ะไม่ใช่ ตัวนี้กระจกด้านหน้า acoustic glass เนี่ยก็คือจะลดเสียงรบกวนลดเสียงลมนะในส่วนของ Lexus อะในส่วนของ Lexus อะ acoustic glass เนี่ยเขาใช้มานานแล้วตอนนี้ Lexus เริ่มใช้ acoustic glass ซ้ายขวาแล้วแต่ว่า Toyota เนี่ยก็เริ่มเอา acoustic glass เข้ามาแล้วนะตัวนี้มีทุกรุ่นนะตั้งแต่ Smart Premium Premium Luxury ให้หมดเลยนะสำหรับ acoustic glass ตัวนี้นะก็จะช่วยในเรื่องของความเงียบมากขึ้นอ่ะถัดมาในส่วนของคอนโซลกลางคอนโซลกลางตัวนี้สังเกตมีที่วางแก้ว 2 อัน วางน้ำได้สบายๆนะครับแล้วก็มีช่องใส่ของด้านหน้าตรงนี้ให้ USB-C มาทั้งหมด 3 ช่องนะเห็นว่ามีช่อง fast charge อยู่ 2 จุดแล้วก็มีช่อง USB ต่อเข้ากับตัวนี้อีก 1 จุดนะแล้วก็มีระบบ Wireless Charge มาให้แล้วอ่ะ Wireless Charge Test เลยใช้ได้ไหมนี่ iPhone 16 นะ วางดูดิปึ๊บ ไม่ขึ้น คือไม่ชาร์จ เอ้ย นะเรียบร้อยขึ้นชาร์จนะตัวนี้ใช้งานได้ครับ วางไม่ลื่นนะ แล้วก็เป็นช่องที่เรียกว่าทำมาโอเคเนี่ยเห็นปะเบรกแรงๆก็ไม่ตกแน่นอนเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ในโหมดของการขับขี่นะ ตัวนี้ให้มาถึง 4 โหมด ถามว่าทำไม 4 โหมด ดูดิเขาให้มาอะไรบ้าง Eco Normal Sport EV 4 โหมด แล้วก็มีตัวในเรื่องของเบรกโฮมาให้ แล้วก็ Parking Brake ตัวนี้ปกตินะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วออกมาจากโรงงาน ช่องเก็บของ กว้างขวางกระจกของคันนี้นะครับ ให้มาเป็นออโต้4บานเลยนะ Full System Auto 4 บานนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกข้างซ้ายขวานะ ก็จะมีมาให้เลยนะ สามารถกดเปิดท้ายได้เดี๋ยวกดปุ๊บ เปิดเลยท้ายนะปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว กดปุ๊บเปิดปั๊บนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของกล้องเนี่ยเรากดวิวปุ่มนี้ปึ้ง นะ เราสามารถดูกล้องรอบคันได้เป็นไง นี่เราอยู่ไหนๆเราดูกล้องรอบคันได้เห็นไหม นี่เราดูได้หมดเลย นะต้องเป็นตัวพรีเมียมขึ้นไปนะถึงจะมี option เนี้ย นะ ก่อนที่เราจะถอยก่อนที่เราจะเดินหน้าถอยหลัง เราสามารถกดตรงนี้ดูได้เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับหรือกดตรงนี้ นี่ ดูด้านบนรอบคัน กดปิด รถคันนี้นะครับให้ standard มานะจะมีกล้องหน้ามาให้ standard จากโรงงานเลยนะตัวนี้กล้องหน้ามาจากโรงงานติดอยู่แบบนี้กล้องหน้า standard จากโรงงานนะครับตัวนี้ตัวพรีเมียมจะมีม่านบังแดดหลังละเห็นปะกดปุ่มนี้จะม่านบังแดดหลังจะขึ้น กดครั้งหนึ่งขึ้น กดครั้งหนึ่งลง นะโอเค อันนี้ไฟหน้าออโต้สั่งเปิดปิดได้จากตรงนี้ ปรับความสูงของไฟได้นะครับ โอเค ขึ้นลง แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มี paddle shift อยู่ตรงนี้ สามารถปรับเกียร์ได้ตรงนี้นะครับ ต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มลดเสียงปรับโหมดที่ตัวนี้ได้นะครับผม เรียกว่าให้มาครบๆแล้วล่ะนะ โอเคก็ถือว่าทำออกมาได้ จอเป็น Full Digital หมดแล้วอะ่ะเป็นรถรุ่นใหม่ๆอันนี้เป็น Full Digital หมดแล้ว เรียกว่าทำออกมาได้ทันสมัยสวยงามตัวนี้สมัยก่อนจะเป็นแค่ซันรูฟมีแค่ช่องนี้ แต่รุ่นนี้เป็น panoramic sunroof นี่เดี๋ยวให้ดูปิดม่านก่อน ปึ๊บ มีม่านมาให้ด้วยเป็นม่านไฟฟ้านะ ม่านเนี่ยยาวมาตั้งแต่ด้านหลังเลย จากตรงนี้ไปถึงด้านหลังสุดเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดม่านให้ดู
Wow.
แล้วกระจกก็ยังเป็นกระจกแบบ ซันรูฟเปิดได้กดให้ดู เฟี้ยวครับ <laughs> ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปนะตัว Premium Luxury ตัวกลางตัวพรีเมียมหรือตัว Smart ทั้ง 3 ตัวเนี่ยเครื่องจะเป็น 2.5 หมดแล้วเป็นระบบไฮบริดเหมือนกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างเหมือนกันหมดนะครับถ้าเกิดคนหาความคุ้มค่านะก็ไปเล่นตัว Smart แต่ถ้าผมแนะนำ sweet spot จุดที่มองว่าโอเคมันได้ออปชันแล้วคุ้มผมว่าตัวเนี้ย1,649,000เพิ่มมาอีกหน่อยนึงเรียกว่าได้จอใหญ่ขึ้นได้ระบบที่เพิ่มมามากขึ้นนะในส่วนตัวแค่จอนี้ก็โดนแล้วอะเพิ่มมากล้องมองรอบคัน360องศาไอ้พวกนี้มันติดเพิ่มไม่ได้หรือติดเพิ่มได้ก็ไม่สมบูรณ์เพราะมันไม่ได้มากับรถนะรถมันทำมาค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของกล้องมองข้างเนี่ยจะชอบมีคำถามว่ามันชัดไหมโดยส่วนตัวมันชัดแต่ชัดอาจจะชัดไม่เท่ากับบางค่ายแต่โดยส่วนตัวคือมันพอมองได้อะมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ชัดถือว่าชัดอยู่นะเห็นไหม หมุนนี่จำลองล้อหน้าล้อหลังล้อซ้ายล้อขวานี่มันหมุนรอบคันให้เราดูเลย ปึ๊บนี่รถเราอยู่สภาพนี้ พอมันมารวมมันยังไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรแต่ก็ถือว่าใช้งานได้จริงๆเรามองกันที่ความใช้งานตัวนี้ใช้งานได้นะครับตัวนี้ถ้าจะชนมันก็ต้องไปชนกับพวก BYD Seal อะแต่โดยส่วนตัวถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของออปชันก็ BYD Seal อาจจะให้ออปชันที่ดีกว่าแต่ว่าในส่วนของความคงทน Toyota มันพิสูจน์ตัวเองมานานแล้วว่ามันทนนะไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดของเขานะที่พิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนานนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาระบบการซ่อมรวมถึงศูนย์บริการที่มีมากกว่าที่ค่อนข้างจะดูแลลูกค้าได้ดีนะตามแบบฉบับของ Toyota อยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจกับราคาตรงนี้นะตัวกระจกหลังตัวนี้นะครับผมจะเป็นกระจกตัดแสงออโต้มาให้จากโรงงานนะครับลดแสงสะท้อนให้แล้วสำหรับตัวพรีเมียมนะการปรับพวงมาลัยยังเป็นอัตโนมืออยู่นะเป็นระบบ manual นะเนี่ยดึงเข้าดึงออกนะ ยังไม่สามารถปรับไฟฟ้าได้แต่ตัวพรีเมียม Luxury จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะแต่ตัวนี้ยังเป็นระบบปรับมืออยู่สำหรับเจ้าเกียร์รุ่นนี้นะจะเป็นระบบ eCVT นะครับผมก็จะมีระบบไฮบริดควบคู่กับเกียร์ CVT นะครับในส่วนของรถคันนี้ก็จะเป็นระบบ Push Start นะตัว Push Start อยู่ตรงนี้ แอร์เป็นระบบออโต้อิสระแล้วนี่นะแอร์เปิดให้ดูเลย นี่ออโต้แยกอิสระแล้วซ้ายขวาสำหรับเจ้าตัวพรีเมียมนะแต่ตัวท็อปสุดพรีเมียม Luxury แอร์ด้านหลังจะปรับได้อีกนะเป็นออโต้อิสระเหมือนกันไปดูในส่วนของเก๊ะกันบ้างนี่ในเก๊ะก็ห้องเก็บของก็ให้มากว้างขวางนะนี่เป็นคู่มือแล้วก็มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างเดี๋ยวแกะให้ดูเลย เบาะตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะสีดำนะพื้นผิวสัมผัสนี่ให้แบบรูมา ให้แบบเป็นแบบระบายอากาศได้ดีนะระบบปรับเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะแล้วก็ตัวเบาะนะครับให้มาตัวนี้เป็นพรีเมียมนะจะเป็นสีดำแบบนี้นะถ้าเกิดใครอยากได้สีน้ำตาลนะต้องเป็นตัวพรีเมียม Luxury เท่านั้นนะจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับหนังแท้ผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางครับสำหรับเจ้าเบาะตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะจะมีสามารถเป่าลมขึ้นมาเป่าลมแอร์ขึ้นมาจากเบาะได้นะแต่ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมก็จะไม่มีในตัวออปชันของตัวนั้นแล้วก็เบาะเนี้ยเขาบอกว่าเป็น smooth leather นะผสมกับเป็นหนังแท้ผสมกับหนังสังเคราะห์นะตัวนี้ในส่วนของด้านหน้าซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะครับจะมีดีไซน์แบบนี้กระจังหน้ามารับกับเจ้าตัวจอนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องปรับแอร์เห็นปะนี่ปรับแอร์ตรงนี้เนียนมากเนียนตาเข้ากับตัวรถไปเลยนะแล้วก็มี ambient light ตรงนี้มาให้ด้วยดูดิ แอบอยู่ตรงนี้นะ เรียกว่าเพิ่มของความหรูหรา luxury ขึ้นมานะครับผม ในส่วนของ Airbag นะให้มาครบครันนะครับ 7 ลูก ในส่วนซ้ายขวาด้านข้างม่านให้มาหมดนะ ครบครันนะครับ 7 ลูกทั้งหมด Airbag รุ่นนี้ เรียกว่ามาตรฐานความปลอดภัยของเขาดีมากเลยสำหรับ Airbag นะครับเดี๋ยวไปดูหลังกันเรามาดูในส่วนของเบาะหลังกันบ้าง อันนี้จากที่ลองนะ เมื่อกี้เบาะหน้าเนี่ยเราปรับมาชิดสุดเลยนะ ปรับมาแบบเบาะหน้าไม่ใช่ตำแหน่งขับนะ เป็นตำแหน่งที่เราปรับมาชิดสุดแล้ว legroom ยังถือว่าโอเคนะ ช่วงขานี่ยังถือว่าโอเคอยู่นะ นั่งได้สบายนะด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็น panoramic sunroof แล้วนะทำให้รู้สึกว่ารถดูโปร่ง ดูไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของคอนโซลกลางบ้าง คอนโซลกลางตัวนี้ให้มาแบบนี้ สามารถวางแก้วได้ 2 จุดนะ สามารถพับเก็บได้เพื่อเป็นเบาะยาวแบบนี้ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ จะเป็นแบบ smooth leather นะครับ หนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์นะครับผมก็ให้ความรู้สึกที่เรียกว่านุ่มอ่ะ แล้วก็ดูโปร่งดูสบายนะครับอ่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องติคือหลายคนติแหละช่องแอร์ ดูหน้าตาดิ นี่รถปี 2024 นะ มันควรจะเป็นแบบข้างหน้าใช่ป่ะทำไมคุณไม่เอา feeling ข้างหน้ามาใส่ตรงนี้วะ แต่ว่าตัวนี้ครับให้มา USB Type C 2 จุดด้านหลังเรียบร้อยแล้วมีฝาปิดอย่างดีนะดูดิ เดี๋ยวไบร์ทลองปรับเบาะหน้าแบบที่ลองตำแหน่งนั่งดูหน่อย โอเค ด้านหลังนะให้ม่านมาด้วยดูดิ นี่ม่านปื๊ด แต่เป็นม่านปกตินะไม่ใช่ม่านไฟฟ้านะ ก็ถ้าเกิดแดดร้อนเราก็ดึงขึ้นมาเอง เดี๋ยวตอนนี้ด้านหน้านะกราฟิกของเรานะจะไปนั่ง แล้วจะดูว่าตำแหน่งเนี่ยนี่คือตำแหน่งคนนั่งปกติใช่ไหมไบร์ทเดี๋ยวรอเขานั่งดู เมื่อกี้เราปรับสุดมาใช่ป่ะ อันนี้นี่นั่งปกติใช่ป่ะคันเร่งถึงใช่ป่ะ นี่ตำแหน่งนั่งปกติดู legroom เยอะมากนะ แล้วก็หัวนี่พี่ว่าเตี้ยไป พอพี่สูง 170 เองอะแล้วไบร์ทดูดิ ดูหัวตรงนี้ดิ เหลือกี่เซนวะเนี่ยเหลือแค่นี้พี่ไม่ได้สูงนะ พี่ 170 เอง เพราะว่าเนื่องจากว่ารถอะมันเป็นคูเป้แล้วมันดีไซน์แนวสปอร์ต ข้างหลัง slope น้อยอะพอ slope น้อยปุ๊บ คนที่ตัวใหญ่นั่งข้างหลังอะหัวจะชน นี่นะ อันนี้กราฟิกเรา อันนี้ชนจริงชนปลอมเลย อันนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูเนี่ยปุ๊บ นี่ 175 รู้สึกผมโดนแล้วนะ ลองนั่ง 3 คนดู อาร์มสูงร้อยเท่าไหร่ ปึ๊บ อ่ะเฮ้ยไม่อึดอัดอึดอัดปะ
ไม่
นั่งพอได้นะ เพราะฉะนั้นด้านหลังนั่ง 3 คนพอได้อยู่ 4ไม่ได้ 4เลิก
กี่คอไหมพี่
4พอเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ด้านหลังนั่ง 3 คนนะ ก็ถือว่าโอเค แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะรถมันต้องเป็นคูเป้ มันต้องสปอร์ต ข้างหลังมันต้องดู slope ไง มันก็เลยทำให้สูญเสียพื้นที่ด้าน headroom ตรงความสูงของช่วงรถด้านหลังไป เดี๋ยวเราไปลองรถให้เพื่อนๆได้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเลยครับสำหรับเรื่องพวงมาลัยในการขับขี่นะครับ เวลาเราหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยที่ความเร็วนะครับ รู้สึกว่าพวงมาลัยให้ความมั่นใจและตอบสนองได้ดีกว่าตัว Camry รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ นอกจากตอบสนองได้ดีแล้วเนี่ยน้ำหนักของพวงมาลัย feeling ทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนะครับความรู้สึกมันเหมือนจะเป็นพวงมาลัยน้ำมันและใกล้เคียงและแต่ว่าก็ไม่ได้หนักจนเกินไปให้ความรู้สึกที่เบากว่าพวงมาลัยน้ำมันก็บอกว่าสาวๆนะครับหรือคนที่ชอบการขับขี่แบบสปอร์ตเนี่ยพวงมาลัยตัวนี้น่าจะให้ feeling ในการขับขี่ได้ดีกว่ารุ่นก่อน สิ่งอำนวยความสะดวกตรงพวงมาลัยนะครับก็จะมีนะครับ paddle shift นะครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีระบบ cruise control นะครับรวมถึงระบบการขับขี่อัตโนมัตินะตัวขับขี่อัตโนมัติตัวนี้เนี่ยสามารถขับขี่ได้แบบเขาเรียกว่า ขับเองนะเข้าโค้งเองแล้วก็ปรับความเร็วอัตโนมัติเองนะครับแต่เราก็ต้องประคองช่วยนะครับในเวลาที่ เราปล่อยพวงมาลัยเรียกว่าเป็นระบบตัวช่วยการขับขี่ของเขาแล้วกันเนี่ยปล่อยพวงมาลัยได้เลย ถ้าเกิดเราจะเพิ่มความเร็วเราก็เพิ่มความเร็วตรงนี้อันนี้เราตั้งไว้ที่80 80แล้วกัน
มีรถจอด
แต่ว่าข้างหน้ามีรถเซ็นเซอร์มันก็จะจับแล้วถ้าเกิดหนีมันทำยังไงพี่จะเบรกเลยใช่ไหม
มันก็จะชะลอใช่
มันไม่เปลี่ยนเลนให้
ไม่เปลี่ยนเลย
แต่ยังไม่เปลี่ยนเลนให้ อ๋อมันเป็นระบบ รักษาเลนมากกว่าเลี้ยวให้ด้วยป่ะพี่ เลี้ยวให้ด้วย
เดี๋ยวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเทสลานะพี่ว่า
เทสลามันเปลี่ยนเลนให้พี่ แต่ไอเปลี่ยนเลนให้มันต้องซื้อนะอันนี้เป็นระบบช่วยขับเนาะสำหรับโหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น4โหมดหลักนะครับโหมดแรกคือโหมด EV นะครับโหมดที่2คือโหมด Eco โหมดที่3คือโหมด Normal นะครับแล้วโหมดที่4คือโหมด Sport เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่โหมด Eco ก่อนแล้วกันเราไปเริ่มกันที่ Eco ก่อนอันนี้กด Eco นะ รถจะขึ้น Eco หน้าจอจะขึ้น Eco นะความรู้สึกรถ Eco นี่ก็เครื่องยนต์กับมอเตอร์ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ แต่ความรู้สึกคือรถเหมือนจะอืดขึ้นนิดนึง เหมือนจะไปช้าขึ้นนิดนึง เมื่อกี้เราลอง Eco มาแล้วเดี๋ยวคราวนี้จะลอง Power เลยว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวลองสปอร์ตแล้วนะกดแล้วนะ ปึ๊บ ขึ้นสปอร์ตโอ้โห หุยรู้เรื่องว่ะพี่ เฮ้ยรู้เรื่องว่ะ ดึงเลย อันนี้คือปล่อยแรงม้าเต็มที่227แรงม้าที่เขาเคลมไว้นะครับ อุ้ย เอาเรื่องว่ะพี่ อุ้ย
นะ
แรงแรงเลย แรงแบบเปลี่ยนรถเลยพี่แรงว่ะแรงแบบโหคนละเรื่องเลยอ่ะ เหมือนมันเหมือน
เรียกแรงเรียกกำลังสูงสุด
อ๋อมันเรียกกำลังสูงสุดก็คือเอาทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งเครื่องปล่อยเต็มหมดแซงทันใจมาก200แรงม้าเนี่ยบอกโม้เลยแล้วกันว่าในเมืองเนี่ยโคตรจะพอนะเดี๋ยวเราจะลอง0
ใช่
ถึง 100กันดูนะครับผมลองแบบคร่าวๆเพราะว่าวันนี้เพิ่งฝนตกมาถนนอาจจะลื่น traction มันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็จะลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่ารถเยอะจังเลยว่ะพี่ <laughs> เอาแล้วนะผมไปแล้วนะลองดูอ่ะ1 2 3ลองดู 400แล้ว แต่นี่คือนั่ง4คนนะ <laughs> นั่ง4คนแบบแน่นๆ เบรกผมว่าดีนะพี่ เบรก feeling ดีกว่ารถไฟฟ้านะโอเคครับสำหรับคันนี้นะครับก็มาสรุปในเรื่องของราคากันนะครับสำหรับเจ้าราคาคันนี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 1,639,000 แต่ถ้าเกิดอยากได้สีนี้นะครับเรียกว่าสี Precious Metal นะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยนะคือโลหะที่ล้ำค่าบวกอีก10,000ก็จะได้สีนี้นะครับซึ่งเป็นสีพิเศษของเขาสีประจำรุ่นของเขานะครับผมสีนี้จะสีคล้ายๆกับ Lexus แหละ Lexus จะใช้สีนี้นะมาก่อน และตอนนี้สีนี้ได้มาถึง Toyota แล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับผม Toyota เมืองนนท์นะครับสาขาติวานนท์แล้วครับใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับผมหรือใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อไปหาที่เซลล์ปอได้นะครับผมเบอร์ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับขอโปรโมทนิดนึงนะครับเซลล์คนนี้นะครับเป็นเซลล์ที่ผมรู้จักมานานเป็น 10-20 ปีแล้วแล้วก็เขาขาย Toyota มาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจ Toyota นะครับหรือว่าซื้อไปแล้วรถมีปัญหาปรึกษาเขาได้นะครับเขามีความรู้เรื่องรถนะครับตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกคนนะครับใครสนใจผมก็แนะนำซื้อกับเซลล์ที่มีความรู้เรื่องรถมันจะทำให้เราแก้ปัญหา หรือว่ามีปัญหาอะไรเขาแนะนำได้ถูกต้องถูกจุดนะครับตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ใช้ Toyota ที่เป็นไฮบริดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เคยผ่านความทนทานของเรื่อง Toyota Hybrid มาแล้วสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากทุกช่องทางการติดตามของเรานะครับฝากช่องค็อกพิทของเราด้วยนะครับค็อกพิทวัชรพลนะครับมีห้องสายสอบถามได้ครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย